ฮอนด้า ริดจ์ไลน์ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงโดดเด่นในตลาดรถกระบะขนาดกลาง ด้วยการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความแข็งแกร่งสไตล์รถกระบะและความสะดวกสบายแบบรถ เอส ยู วี ขณะที่รถกระบะรุ่นอื่นๆ มักเน้นไปที่สมรรถนะหนักหน่วง ริดจ์ไลน์ กลับเลือกทางที่แตกต่างและในปีนี้มันก็เฉียบคมขึ้นทรงพลังมากขึ้นและดูหรูหรายิ่งกว่าที่เคย เริ่มจากภายนอก ริดจ์ไลน์ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ที่ดูแข็งแกร่งและดุดันยิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดใหม่กระจังหน้าดีไซน์ทันสมัยฝากระโปรงหน้าทรงเหลี่ยมช่วยให้ด้านหน้าของรถดูทรงพลังและทันสมัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะสีแดงซึ่งโดดเด่นเป็นพิเศษ เงางามสะดุดตาและขับเน้นเส้นสายของตัวถังได้ชัดเจน ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วหรือ ยี่สิบ นิ้วที่เป็นออปชั่นเสริมเพิ่มความมั่นใจให้กับดีไซน์โดยรวมส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดและกันชนท้ายที่ออกแบบใหม่เล็กน้อย ที่สำคัญคือฝาท้ายแบบเปิดสองทางที่ยังคงเป็นจุดเด่นเฉพาะของ ริดจ์ไลน์ ซึ่งสามารถเปิดลงด้านล่างหรือเปิดออกด้านข้างได้ เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ในด้านสมรรถนะ ฮอนด้า ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตรให้กำลัง สองร้อยแปดสิบ แรงม้าและแรงบิด สองร้อยหกสิบสอง ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดขับเคลื่อน สี่ ล้อมาตรฐานแม้จะไม่มีเครื่องเทอร์โบแบบคู่แข่งบางราย แต่การตอบสนองของเครื่องยนต์นั้นเรียบลื่นและทรงพลังพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลจุดเด่นสำคัญคือระบบช่วงล่างที่ให้การขับขี่นุ่มนวลกว่ารถกระบะทั่วไป เพราะโครงสร้างแบบ Unibody ที่ใช้ร่วมกับ Honda Pilot ช่วยให้ขับเหมือนรถ เอส ยู วี มากกว่ารถกระบะจริงๆ เสียงรบกวนน้อยการทรงตัวดีและนั่งสบายทั้งคนขับและผู้โดยสาร สำหรับการใช้งานหนัก ริดจ์ไลน์ สามารถลากจูงได้สูงสุด ห้าพัน ปอนด์และรับน้ำหนักบรรทุกได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม ปอนด์ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นขนของไปตั้งแคมป์หรือบรรทุกอุปกรณ์ก่อสร้างเบาๆ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายเหมือนรถ เอส ยู วี มากกว่ารถกระบะทั่วไปวัสดุที่ใช้ให้สัมผัสนุ่มนวลในจุดที่ต้องการ หน้าจอกลางขนาด เก้า นิ้วรุ่นใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแล้วตอบสนองรวดเร็วและยังคงปุ่มหมุนปรับเสียงที่ผู้ใช้นิยมเอาไว้ ช่องเก็บของและแท่นชาร์จไร้สายได้รับการออกแบบใหม่ให้ใช้งานได้สะดวกขึ้น พวงมาลัยและเบาะหน้ามีระบบอุ่น เบาะหนังแบบพรีเมียมก็มีให้ในรุ่นสูง ที่นั่งด้านหลังนั่งได้สบายและกว้างขวางพอสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ สามารถยกเบาะขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อีก ซึ่งเป็นฟีเจอร์เฉพาะของ ฮอนด้า ที่ค่อนข้างโดดเด่นในการใช้งานจริง ระบบความปลอดภัยถือเป็นอีกจุดที่ ฮอนด้า ไม่เคยละเลยเพราะทุกรุ่นย่อยมาพร้อมชุด Honda Sensing ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเสี่ยงชน และระบบช่วยป้องกันการออกนอกถนน กล้องมองหลังแบบหลายมุมมองก็มีเป็นมาตรฐาน และรุ่นสูงจะเพิ่มเซ็นเซอร์รอบคัน ระบบเตือนจุดอับสายตา และแจ้งเตือนรถตัดผ่านขณะถอยหลัง ในด้านราคา ริดจ์ไลน์ ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน บาท สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับรุ่นสปอร์ตรุ่น อาร์ ที แอล จะอยู่ราวๆ หนึ่งล้านห้าแสน บาท และรุ่น อาร์ ที แอล อี เพิ่มฟีเจอร์ระดับพรีเมียมอย่างเครื่องเสียง แปด ลำโพงระบบนำทางและลำโพงในกระบะท้ายราคาประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท ส่วนรุ่นท็อป Black Edition จะอยู่ที่ราว หนึ่งล้านแปดแสน บาทมาพร้อมดีไซน์ดำสนิทไฟตกแต่งภายในสีแดงและสัญลักษณ์เฉพาะรุ่น เมื่อพิจารณาทุกด้านทั้งการขับขี่ที่นุ่มนวลห้องโดยสารที่หรูหราลูกเล่นที่ใช้งานได้จริงอย่างฝาท้ายสองทางและห้องเก็บของใต้กระบะ รวมถึงความทนทานตามสไตล์ ฮอนด้า ริดจ์ไลน์ ยังคงเป็นรถกระบะที่แตกต่างอย่างน่าสนใจ มันอาจไม่ใช่ตัวเลือกสำหรับสายลุยสุดขีด แต่สำหรับคนที่มองหาความอเนกประสงค์ ความสะดวกสบายและคุณภาพการประกอบที่ไว้ใจได้ นี่คือหนึ่งในตัวเลือก